สวัสดีทุกคน ฉันชื่อ ตุ๊กตาสีกบาล หลายคนเคยเห็นฉันแล้ว เมื่อสมัยยังเด็กๆเมื่อฉันนอน ฉันจะหลับตา ถ้าฉันตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ ฉันก็จะลืมตา เมื่อเด็กๆเธอเคยเล่นกับฉันใช่ไหม เขย่าฉัน จะดัง อุ๊กอุ๊ก เธอดูข้างหลังฉันสิ ฉันไม่มีเสียงให้เธอดังอุ๊กอุ๊กอีกแล้ว ฉันแต่งตัวมอมแมม ไม่มีใครดูแลฉันเลย ฉันน่าสงสารอ่ะ ผมเผ้ารุงรัง เด็กๆหลายคนตอนนี้กลัวฉันแล้ว เพราะตอนนี้ในโลกโซเชียลมีอะไรที่น่ารักมากกว่าฉัน ฉันรู้สึก หวาดกลัวเหลือเกิน ฉันต้องอยู่ในห้องใต้ถุนบ้าน อยู่ในกล่องที่เก็บร้าง ไม่มีใครดูแลฉันเลย ไม่มีใครดูแลฉันเลย เธอลืมฉันไปหมดแล้ว เธอลืมฉันไปหมดแล้ว หนึ่งเด็กบ้าลืมฉันมาแล้ว มองตาฉันสิ ฉันไม่น่ารักนะเหรอ เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้